แม่น้ำมูลไหลแรงมากๆนะครับ บริเวณของสะพานข้ามแม่น้ำมูลบ้านผักขะ ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะสังเกตดูผักตบชวาแล้วก็จอกแหนนะครับ ไหลมาเป็นแพเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ดูครับ อู้ สะพานหมุนครับพี่น้องครับ เบิ่งผมเห็นอันนี้มันไหลนี่ผมตาลายเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ไหลแรงมากๆนะครับ นี่ครับบริเวณของสะพานข้ามแม่น้ำมูล ดูครับ นี่เป็นผักตบชวาที่ลอยมานะครับ ไหลแรงไม่แรงคุณผู้ชมก็ดูเอานะครับ นี่ครับ